เลยค่ะอะไรยังไง
เอาเข้าเรื่องเลยที่
วันนี้เรา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เขาลือล่ำกันมาน้อง
เอาเอาที่
ทุกคน
สาว
สะดวกที่เราจะพูด
อ่ะปางอยากพูดอะไรบ้างคะวันนี้
มาพูดกัน
ก็ ตอนนี้นะคะ ปรางกับโต้ง เป็น เพื่อนที่ดีต่อกัน
อืม
ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
นานหรือยัง
จริงๆเป็นการพูดคุยตัดสินใจกันเมื่อประมาณสองเดือนได้แล้ว
เออสาเหตุมันเกิดจาก
อะไรอะไรครับ
เออใช่
อะไรอะคะ
คือ พอมันเป็นเรื่องของการแต่งงานนะคะ มันมี ดีเทลค่อนข้างเยอะมีรายละเอียดมีอะไรหลายๆอย่างให้ ให้พวกเราต้องหันหน้ามาคุยกันทบทวน ในจุดประสงค์อะไรหลายๆอย่างมากๆเลยค่ะ จริงๆหนูเองก็ยอมรับค่ะว่าหนูก็เพิ่งรู้ว่าการพัฒนาจากคนที่เป็นแฟนกันไปสู่คนที่จะมาใช้ชีวิตร่วมกันเป็นครอบครัวมันมันมีดีเทลค่อนข้างเยอะ หนูเองกับโต้งก็ได้เรียนรู้กันมาเรื่อยๆอยู่แล้วแต่ว่ามันก็เป็นอีกจุดเปลี่ยนหนึ่งที่พวกเราเองก็ยอมรับค่ะว่ามัน มันมีอะไรหลายๆอย่างที่พวกเราจะต้อง มานั่งคุยกันใหม่
บางครั้งอะไรคือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เราแบบรู้สึกว่าอยากจะต้องลดลง
มันเจอปัญหาอะไรที่ท
ปัญหาอะไรหลัก ๆ ที่จะทำให้เราต้องมานั่งคุยกันเรื่องนี้แล้วต่างคนต่างไปอะไรอย่างนี้
จริงๆฟังเส้นสุดท้ายแบบที่ในข่าวอะไรมันมันไม่มีหรอกค่ะคือเราใช้ชีวิตกันมานานค่ะเรารู้จักกัน ค่อนข้างดีอยู่แล้วเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเป็นแฟนที่ดีต่อกันมาเสมอเพียงแต่ว่า หนูเองก็ไม่ไม่สามารถที่จะอธิบายมาเป็นข้อๆได้ขนาดนั้นนะคะหนูก็หวังว่าทุกๆคนจะเข้าใจหนูด้วยว่าความสัมพันธ์เป็นเรื่องที่แบบ ละเอียดอ่อนแล้วก็ มัน มันไม่สามารถทำข้อหนึ่งข้อสองแบบนี้ได้หรอกค่ะแล้วหนูก็หวังว่าทุกๆคนจะเข้าใจหนูหนู ยังไงดี มันเป็นเรื่องยากสำหรับหนูกับโต้งมากๆเลยค่ะ
ปางปางให้เหตุผลอะไรต่อตัวเองในการลดสถานะจากคนที่จะแต่งงานกันมากลายเป็นเพื่อนกัน
ใช้เหตุผลอะไรล่ะคะอุ้ยมันมีหลายเหตุผลมากเลยค่ะพี่ๆค่ะ แล้วอยากให้ เชื่อใจ หนูสองคนว่า หนูสองคน ใช้เวลา คิดทบทวนมันอย่างหนักมากๆเลยค่ะก่อนที่จะมาถึงวันที่เราตัดสินใจกัน อยากให้เชื่อใจว่าพวกเรา ไม่ได้ผ่านจุดนั้นมาง่ายๆเราคิดวิเคราะห์ทุกอย่างมาเป็นอย่างดีกว่าจะมาถึงจุดที่เรา ตัดสินใจว่าจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
อย่างสิบปีที่ผ่านมาคุณพยายามเคลียร์เรื่องที่แบบมันมันไม่โอเคต่อกันไหมอะครับ
จริงๆสิบปีที่ผ่านมามีมีตลอดค่ะการที่เราจะต้องปรับจูนกันมาว่าแฟนกันทุกคู่มีการปรับจูนกันเสมออยู่แล้วค่ะอยู่ที่ว่าเราจะผ่านพ้นมันไปได้ไหมแต่วันนี้หนูคงไม่สามารถลงรายละเอียดดีเทลอย่างในข่าวว่ามันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ได้ค่ะ ส่วนหนึ่งอ่ะตัวหนูก็อยากจะ ให้เกียรติความรักสิบปีที่สวยงามของหนูมากๆอะค่ะ
อย่าง
มันเป็นมันเป็น moment ที่สวยงามใช่ไหมปราง
อย่างอย่างก่อนหน้านี้ฟัง
มันเป็น moment ที่สวยงาม เกิดขึ้นจริง ทุกๆเหตุการณ์ทุกๆเรื่องราวแม้วันนี้มันจะเป็น มันอาจจะกลายเป็นแค่ความทรงจำที่ดีของหนูกับโต้งนะคะแต่ว่า พวกเราก็จะยัง เก็บมันไว้อย่างดีแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันคอย support กันต่อไป
อย่างก่อนหน้านี้ปาล์มก็บอกว่าปาล์มกับโต้งใช้ชีวิตกันคนละเวลาปัญหานั้นมันก็เป็นหนึ่งในปัญหาค่ะ
ปาง
หนูยอมรับว่าหนึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นหนึ่งในปัญหาค่ะยอมรับ
ปรางนะ
ซึ่งซึ่งณตรงนี้เราแก้ปัญหาเรื่องนี้กันไม่ได้ด้วย
เรื่อง
เรา
เวลา
พยายามถึงที่สุดแล้วเหมือนกันค่ะ
ปรางในการคุยกันสองคนนะแน่นอนให้เป็นผู้เอ่ยปากก่อนว่าถึงเวลาที่เราอาจจะต้องลดสถานะแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ที่จริงเป็นความรู้สึกของทั้งสองฝ่ายค่ะไม่มีใครเริ่มก่อน ตลอดเวลาที่เรา อยู่ในความสัมพันธ์กันมาค่ะปรางกับโต้งจะเป็น feel ที่คุยกันอยู่เสมอคุยกันแบบใช้เหตุผลมาโดยตลอดค่ะไม่มีง้องอนกันแบบในข่าวค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่พวกหนูแบบโอ้โหอายุสามสิบกันแล้วอะค่ะเราคุยกันด้วยเหตุผลมาตลอดรวมถึงเรื่องนี้ด้วยค่ะเราก็ใช้เหตุผลเป็นที่ตั้งอย่างมากค่ะ
มันยากไหมสิบปีที่ผ่านมาแล้วแบบมาตรง
ยากยากมากค่ะยากมากมากมากๆค่ะ เป็นการตัดสินใจ ครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตเหมือนกันค่ะไม่ใช่ของปรางคนเดียวนะคะอันนี้ในส่วนของโต้งด้วยมันไม่ใช่การตัดสินใจของปรางคนเดียวค่ะเป็นการตัดสินใจร่วมกันค่ะ
แต่หลาย ๆ อย่างแต่หลาย ๆ อย่างมันก็ถูกเตรียมไว้แล้วทำบ้านเรือนหออะไรอย่างเงี้ยเราเราจะมีจัดการกับตรงนี้ยังไงบ้าง
ตรงนี้เนี่ยยอหนูยอมรับค่ะว่ายังไม่ได้ลง detail อะไรกันขนาดนั้นค่ะอย่างที่บอกนะคะว่า เราคุยกันด้วยเหตุผลก็คือ เอาเรื่องนี้ก่อนเอาเรื่องความสัมพันธ์ก่อนว่าเราอยากจะ ให้บทสรุปมันออกมาเป็นแบบไหน แล้วส่วนเรื่อง detail ต่างๆแปลว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องมานั่งซีเรียสว่าเราจะต้องจัดการตรงนี้หรือว่าตรงนี้ยังไงหมายถึงว่าบ้านตรงนี้เป็นส่วนที่ปรางเคยออกแบบไว้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่หลายๆคน worry ปรางว่าเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมาเสมอค่ะความรู้สึกวันนี้มันไม่ได้มีความโกรธงอนเสียใจหรืออะไรต่อกันนะคะมันมีความมันมีแต่ความเข้าใจ แล้วก็ หนูยอมรับว่ามันไม่ง่ายค่ะ
อย่างอย่างตอนนี้หลายคนก็เป็นห่วงกับสภาพจิตใจปางตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเป็นยังไงบ้างตอนนี้ณตอนนี้เลย
ปรางเป็นยังไงบ้างตอนนี้
อันนี้หนูก็ไม่โกหกค่ะหนูก็ จริงๆหนู ไม่ค่อยสบายอยู่แล้วอย่างที่พี่ๆรู้ค่ะช่วงนี้อาการก็กลับมากำเริบเล็กน้อยจากจากความเครียดอะไรต่างๆจากจากการที่เราต้องใช้ความคิดค่อนข้างเยอะค่ะ แต่สภาพจิตใจหนูจริงๆมันผ่านมาสองเดือนแล้วค่ะแล้วก็ยังคงพยายามอยู่ค่ะที่จะ ให้ชีวิตกลับมา ปกติ หมายถึงว่ามีรอยยิ้มกลับมาได้ปกติ แล้วหนูก็ได้รับกำลังใจจากคนค่อนข้างเยอะ แต่ก็ยังอยากขอกำลังใจจากทุกๆคนอยู่ค่ะ
ฟัง
รวมทั้งให้ให้ตรงด้วยนะคะ
มันเป็นความรู้สึกตัวเอง
มันไม่ได้เฟกหรอกค่ะ แต่มันมันเป็นความรู้สึก สิ่งที่เราไม่ มันมันเป็นสิ่งที่หนูเองก็ไม่ได้คาดคิดนะคะ ว่ามันจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นมันมันไม่เคยตั้งรับอะไรมาก่อนเหมือนกัน
แสดงว่าฟังจากคำตอบปางก็คือมือที่สามไม่ได้มีส่วน
โอ้โห เอาเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน
ทั้งฟิล์มทั้ง
อยากอยากจะขอโทษ
อยากพูดอะไรบ้าง
เออ
อยากจะขอโทษจริงๆค่ะสำหรับคนที่ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องความสัมพันธ์ของโต้งกับปราง ระหว่างทางที่มันมีข่าวออกมาหนูเองรู้สึกแย่มากค่ะ ที่ไม่สามารถออกมาพูดป้องกันใครหลาย ๆ คนได้ที่เขาต้องมาถูกวิพากษ์วิจารณ์หรือรบกวนชีวิตส่วนตัวหนูรู้สึกแย่จริง ๆ แต่ว่าตอนนั้นหนูเองก็ยังต้องการเวลา ต้องการหมายถึงว่ารอโอกาสที่เหมาะสม อย่างเช่นวันนี้ที่จะได้เจอพี่ๆด้วยค่ะ ก็เลยเขาก็อาจจะต้องถูกรบกวนชีวิตไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ยืนยืนยันว่าบุคคลที่สามไม่มีแน่นอน
ไม่มีแน่นอนค่ะไม่มีแน่นอน
ในเรื่องของครอบครัวมีส่วนงานที่บุคคลที่สาม หมายความว่าครอบครัวอาจจะมาเป็นบุคคลที่สามในการมีส่วนตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ย
ครอบครัวว่ายังไงบ้างครอบครัวว่ายังไงบ้าง
จริงๆโอ้คุณพ่อคุณแม่ปรางอ่ะ ต้องบอกว่า ถ้าพี่ๆอย่างที่พี่ๆทราบความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของปรางกับโต้งไม่ว่าจะเป็นการกลับมา return ครั้งแรก หรือว่าการตัดสินใจอะไรก็แล้ว แต่คุณพ่อคุณแม่ให้สิทธิ์เป็นการตัดสินใจของหนูเพราะหนูพูดมาตลอดว่า การที่หนูตัดสินใจกลับมา return นั่นหมายถึงว่าหนูพร้อมที่จะรับความผิดชอบ ความรู้สึกของตัวเอง ถ้าวันหนึ่งมันจะเป็นไปไม่ได้ แล้ววันนี้มันมันมันก็เกิดขึ้นจริง ๆ เพราะฉะนั้น หนูก็พร้อมจะรับผิดชอบความรู้สึกตัวเองแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องให้ space ในการตัดสินใจของเราด้วยเหมือนกัน
เสียดายเวลาไหมคะ
แต่อย่างสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาต้องโพสต์ข้อความค่อนข้างคนเลยตีความว่าเขากำลังง้อเรา มันมีส่วนไหม
ค่ะอย่างที่หนูบอกอะค่ะ มันมันผ่านมาสองเดือนแล้วค่ะ จริงๆ ไม่ได้มีการง้องอนอะไรกันหรอกค่ะ
จริงๆแล้ว
เพียงแต่ว่าตรงนั้นก็ต้องเคารพในในในสิ่งที่เขาอยากจะโพสต์ในสิ่งที่เขาอยากจะทำอันนั้นมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาจริง
ค่ะ
ๆ แต่ว่า ไม่มีการง้องอนกันค่ะหมายถึงว่า
เนี่ย ครับแต่เหมือนเขาก็ดูอืมครับครับ
เป็น เป็นเป็นเป็นการพูดคุยกันด้วยเหตุผลจบจบไปแล้ว
แต่ดูเหมือนเขาก็
คือในในในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาเราได้มีการพูดคุยกันบ้างไหม
แต่สำหรับ
อืมหลังจากลดสถานะลงเรายัง
คุยกันอะไร
มีมีมีพูดคุยกันตลอดค่ะ
คุยอยู่ไหม
อย่างป้าเป็นห่วงเขาไหมครับเพราะว่าดูเหมือนเขาก็นั่ง hurt อยู่พอสมควรเลยนะ
เป็นห่วงค่ะ เป็นห่วงความรู้สึกเสมอค่ะ แล้วก็มีการพูดคุยกันอัปเดตกันอยู่ตลอดว่าเป็นยังไงบ้างเขาเองก็เป็นห่วงที่หนูไม่ค่อยสบายด้วย
แต่สำหรับคู่ปางมันก็ยังมีเหตุผลที่ว่าเมื่อสี่ปีที่แล้วที่เราเลิกกันแล้วก็กลับมา
สถานะเพื่อนของของปาง
มาเออ
เออแต่พอคนก็เลยลุ้นว่ามันน่าจะแบบมีอะไร
จะได้ได้
เออโอกาสไหมที่จะกลับมาอีกรอบหนึ่ง
เยียวยากันได้
ค่ะ หนูก็ คิดถึงจุดนั้นเสมอเป็นส่วนหนึ่งในการ ตัดสินใจแต่ว่าหนูหนูขอให้เชื่อใจค่ะ หนูสองคน คุยกันละเอียดยิบย่อยมากแล้วจริงๆค่ะ
คือไม่มีโอกาสแล้วจะกลับ
ตัดตัดโอกาสนั้นไปเลยเหรอมา
หนู ถ้าปัจจุบันนะคะคิดว่าเป็นแบบนั้นค่ะ
แต่อนาคตไม่แน่
อนาคตไม่รู้ค่ะแต่ว่าปัจจุบันก็คือเราได้ตัดสินใจที่จะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเรียบร้อยแล้วค่ะ
เป็นเรื่องของอนาคต
อย่างคำว่าเพื่อนอย่างคำว่าเพื่อนเองมันมันมีความหมายยังไงบ้างสำหรับปางกับโต้งเองมันคุยกันได้ทุกเรื่อง
รู้สึกไง
เขายังเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับปรางเสมอค่ะเพราะเรารู้จักกันมานานมากในระหว่างที่เคยเป็นแฟนกันมาเนี่ยก็เป็นเพื่อนที่ดีของปรางมาเสมอ
อืม โอเค
เออ
สรุป
ให้บอกอะไรกันหลายๆคนที่เป็นห่วงเราให้กำลังใจเราตลอดกับคู่เรา
เออหลายคนแบบเป็นห่วงรอรอฟังจากปากปาง
ใช่หนูได้รับข้อความเยอะมากค่ะ
กำลังใจ
ขอบคุณสำหรับกำลังใจค่ะแล้วก็ ขอโทษนะคะถ้าทำให้ใครหลายๆคนต้องเสียใจกับเรื่องนี้แต่อย่างที่หนูบอกค่ะ หนูขอให้ทุกคนเชื่อใจค่ะว่าพวกเรา ได้ คิด ใช้เวลา กับเรื่องนี้อย่างมากแล้วก็เชื่อใจให้กำลังใจพวกเราดีกว่าค่ะอย่าอย่ากดดันพวกเราเลยค่ะเพราะว่า
อืม
หนูเองก็ ไม่ได้อยู่ในสภาวะที่ง่ายเหมือนกันค่ะในปัจจุบันยอมรับค่ะ
อืม อันนี้ก็โฟกัสงานเนาะโฟกัสเราเนาะอืม
ค่ะ
อย่างทริปเที่ยวต่างๆมันเป็นถือว่าเป็นทริปดามใจด้วยไหมคะ
อ๋ออันนั้นจริงๆเป็นทริปกับ คุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะมีที่บ้านที่ตัดสินใจว่าพอปิดกล้องเนี่ยจะพาไปอยู่แล้วค่ะเพราะว่าไม่ได้พาที่บ้านไปเที่ยวมาสองเดือนแล้วก็มีทริปกับทีมละครด้วยอันนั้นก็ตกลงกันไว้ตั้งแต่แบบละครยังไม่ปิดประมาณสองเดือนแล้วค่ะ
ตอนนี้ฮิวใจตัวเองยังไงอยู่
เอ่อนอกจากจะต้องรักษากายที่ไม่สบายแล้วก็ในส่วนของใจก็ต้องรักษาก็พยายาม โฟกัสที่งานค่ะจริงๆช่วงนี้ก็งานงานเยอะค่ะแล้วก็ พยายาม พูดคุยกับอยู่กับครอบครัวให้มากขึ้น
ยังมีโอกาสได้พูดคุยกับคนที่เขาถูกโยงเข้ามาในเรื่องของเราบ้างไหมป้า
เออหนู ขอโทษเขาตลอดค่ะ
อืม
เพราะว่าจริงๆเขาเองก็คงอยากได้รับการยืนยันจากปากเราแบบเพราะว่าก็มี คนส่วนใหญ่อ่านข่าวแล้วก็เชื่อไปในตามนั้นอันนี้หนูเข้าใจได้ค่ะแต่ว่าก็ต้องขอโทษที่มันมันหนูเองก็ยังไม่ถึงเวลาที่จะออกมาพูดได้ค่ะ
อืม ก็คือยืนยัน
แต่พอมีมีข่าวว่าเราเลิกกันทางพี่ปั้นเขาก็โสดเขาก็เลยจับมาจิ้นกันอีกรอบ
อ่ะหนูดีใจนะเป็นข่าวกับพี่ปั้นเนี่ย
เออเป็นยังไงเป็นยังไง
รู้ไหมข่าวที่ออกไปนะหนูพิมพ์ไปหาเขาเลยบอกว่าดีใจจังเลยเป็นข่าวกับพี่
ยังไงเดี๋ยวคนก็เชียร์แล้ว
เออ
เออรู้สึกไงคนเชียร์เราไหม
ดีใจค่ะก็เป็นพี่ชายอันดับหนึ่งค่ะก็เป็นห่วงเขาเขาก็เป็นห่วงหนูมากเช่นกันค่ะก็ที่ที่ดีใจเป็นเป็นข่าวกับเขาเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีอะไรคนจะไม่ไม่คือคนคงไม่ไปถล่มเขาอ่ะเอาจริงๆ
ไปพร้อมๆกัน
เออจริงๆทุกวันนี้คือปางพักใจหรือว่าปางจะ
แต่เหมือนตอนนี้คน
move on ยังไงนะวันเนี้ย
โอ้โห หนูคงต้องรักษา อาการไม่สบายของหนูให้ดีก่อนค่ะ ใจด้วยค่ะ เพราะว่า หนูไม่รู้สิหนูว่าคนเรา ต้องรักตัวเองให้ได้มากๆก่อนอ่ะก่อนที่จะไปมอบความรัก กลับไปมอบความรักให้ใครดีๆได้อีกครั้งหนึ่งอ่ะ มันคงใช้เวลา
ไม่งั้นพี่ขออนุญาตถามประกันปางที่ป่วยเพราะว่าเรื่องนี้หรือว่าเป็นเรื่องอื่น
ณวันนี้
อ๋อที่ไม่สบายเหรอคะจริงๆไม่ไม่สบายก่อนหน้านี้แล้วค่ะมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะ
เป็นอะไรบ้าง
แล้วไหมครับ
แต่ว่ามัน มันเรียกว่ามันมีช่วงที่อาการดีขึ้น
ค่ะ
จากการที่จริงๆแพ้ภูมิที่ปังเป็นมัน มันควรจะต้องไม่เครียดจะต้องใช้ชีวิตอย่างมีความสุขรวมถึงต้องรักษาสุขภาพให้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเหมือนช่วงนี้มันมีเรื่องเครียดเข้ามาอาการมันก็กลับมาอีกครั้ง
เดา
ค่ะ
มันเป็นชื่อมีชื่อโรคหรืออะไร
โอ้โหชื่อโรคเป็นภาษาอังกฤษที่ยากมากๆค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
งั้นพูดเลยค่ะ
หนูเองเข้าเข้ามือถือโทรไปถามหมอกันได้ไหมคะ
คร่าวๆมันมันมันมีลักษณะ
มันใครมันไม่อ๋อมันเป็นมันเขาเรียกว่าแพ้ภูมิที่ไม่ใช่ เอส แอล อี ค่ะ
อ่า
เป็นแพ้ภูมิแต่ไม่ใช่แซล
ใช่
แต่ตอนนี้ตอนนี้ดีขึ้นแล้วไม่ฟังหลังจากที่รู้สึกมาก
ตอนนี้หนักค่ะ
หนักยังหนักอยู่เหมือนเดิม
ตอนนี้หนักแต่ว่าอยู่ภายใต้เมคอัพค่ะ
อ่า
มันมันมันมีอาการยังไง
โอเค
น่าจะแดงแล้วก็ร้อน ใช่แสบร้อนที่หน้าอยู่
หลายคนก็ไปตีความว่าเราเป็นนะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่มีส่วนเนอะมีส่วนไหม
ป่วยจริงๆเนาะ
ป่วยจริงๆค่ะป่วยจริงๆ
จริงๆนะ
โอเค
ยังแอบร้องไห้
ยังร้องไห้ทุกวันอยู่เลยอ่ะ
อุ้ยไม่มีค่ะมันผ่านมาสองเดือนแล้วค่ะ
แต่ว่าแรกๆก็ต้องมีน้ำตา
เอามาแน่นอนอยู่แล้ว
ทุกวันนี้ก็ไปอยู่คนเดียวได้แล้ว
หลังจาก
ได้
ก็อยู่เน้นอยู่กับครอบครัวกับเพื่อนๆมากกว่า
ค่ะโอเคนะ
บางสุดท้ายนะถ้าต้องเขาเดินหน้าง้อเราอีกเออเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากเสียเราไปในสิ่งที่เขาโพสต์ปาง ปางพร้อมที่จะแบบคุยหรือว่าพร้อมที่จะเจอไหมถ้าในในความรู้สึกเราอะ
เออเขาเขาง้อเรา
โอ้ยอันนั้นคงไม่เกิดขึ้นค่ะเป็นการคุยกันเรียบร้อยแล้วค่ะว่า
ยังไม่ได้คุยยังไม่ได้
ว่าเราอยู่ในสถานะนี้ตอนนี้น่าจะดีที่สุดสำหรับเราทุกคนเพราะฉะนั้นมันไม่น่าจะเกิดขึ้น
แสดงว่ามันชัด แสดงว่ามันชัดเจนมากๆแล้ว
มันมันชัดเจนมากๆค่ะ
ค่ะ
วันนี้โล่งไหมที่ได้พูดทุกสิ่งทุกอย่างออกมา
โล่งมากค่ะรู้สึกไม่อยากให้ใครต้องมาเกี่ยวข้อง กับ ต้องมาเดือดร้อนเพราะความสัมพันธ์ของเราสองคนอยากให้ มันเป็นเรื่องของเราสองคนจริงๆแล้วหนูก็อยากให้มัน จบแบบสวยงาม หมายถึงว่าหนูอยากให้เกียรติความรักของเราให้เกียรติเขาด้วย
ค่ะ
การที่หนูมาตอบคำถามในวันนี้นะคะเพราะเขายังไม่ได้มีสิทธิ์ได้ออกมาพูดอยากให้เกียรติ ครอบครัวค่ะครอบครัวเขาด้วยจริงๆมันก็กระทบกระทบไปหมดทุกคน
อย่างอย่างสวย
โอเค ขอบคุณมากค่ะพี่ปา